สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการซ่อมพัดลม ที่มันหมุนช้านะครับ หรือว่าไม่หมุนเลย เราจะมาดูอาการกันนะครับ ว่ามันเสียตรงไหน ก่อนอื่นเราก็ต้องไขน็อต แล้วก็ถอดฝาครอบออกก่อนนะครับผม อ่า พอเราถอดฝาครอบออกไปแล้วนะครับ แล้วเราก็จะมาดูกัน ว่า ส่วนไหนที่มันเสียที่มันทำให้พัดลมหมุนช้านะครับ นะครับ ก็คือตัวนี้เลย ที่ช่างกำลังไขน็อตอยู่นะครับ มันมีชื่อว่า capacitor นะครับ ตัวเนี้ย ครับผม มันเสื่อม นะครับ มันก็เลยทำให้พัดลมเราหมุนช้านั่นเอง หรือบางทีอาจจะไม่หมุนเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูวิธีการ ที่จะเปลี่ยนกันนะครับ ครับผมก่อนอื่นก็ต้องไขน็อตก่อนนะครับ แล้วก็ ใช้คีมนะครับ ตัดออก ใช้คีมตัดออกนะครับ แล้วก็นำ capacitor ตัวใหม่นะครับผม เข้ามาใส่แทนที่นะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องปอกสายไฟก่อนนะครับ ให้ที่เราจะพร้อมบัดกรี นะครับ ให้ยาวประมาณสัก ครึ่งเซน นะครับ แล้วก็ไขน็อตเข้าไปนะครับผม พอไขน็อตเสร็จแล้วก็ ใช้ ตะกั่วแล้วก็หัวแรงจี้นะครับ แล้วก็บัดกรีเข้าไปนะครับผม พอเสร็จแล้วนะครับ เราก็ปิดฝาครอบเหมือนเดิม ก็ไขน็อต เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป วันนี้สวัสดีครับ